เอาละจ้ะสวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะวันนี้จะมาสอนดู ID กันว่าดูยังไงไปเราไปดูกันเลยนะจ๊ะ ไป เราเข้าไปที่เกม Sakura School Simulator กันเลยนะจ๊ะ เข้าเกมกันมาแล้วนะจ๊ะ ขออนุญาตเบาเสียงเกมนะอะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเสียง โอเคบอ มีน้องคนหนึ่งบอกว่าดู ID ยังไงเรามาสอนกันเลย สอนดู ID สอนดู ID เราเข้ามาในตัวเกมกันแล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะเรามาสอนกันเลย ดู ID ยังไงมา เข้าไปที่ เมนู กดตรง P R O P S นะจ๊ะ แล้วก็กดไปตรง M Y P R O P S L I S T กันเลยเข้าไปเลยกดไปหนึ่งที แล้วก็เข้าไป ตรง S H O W P R O P S I D กันเลยนะคะกดแบบนั้นนั่นแหละนี่จ้ะก็จะขึ้นรูปหน้า ID มาแล้วจะ copy copy ยังไงกดตัว C P Y กันเลยกดไปเลย นี่จ้ะ แล้วก็ดู ID เสร็จเรียบร้อยนะถ้าสมมุติจะไปแล้วก็กดตรงนี้นะจ๊ะ D O W D O W D O W อาจจะพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยแล้วก็ N L O A D เลยอยู่ตรงนี้ เราว่าไป โอเคเราจะออกมากันเลย ก็วับออกมา จะเข้าไป เนี่ยก็จะมาถึงแล้วนะหอพัก เดี๋ยวเข้าไปห้องนะคะ ห้องนู้นเลยมีเครื่องซักผ้าอันนี้ที่สร้างเองนะคะเพิ่งสร้างไปเมื่อวานนี้เอง ก็มาเยี่ยมกันได้นะเมื่อกี้เดี๋ยวขอแจก ID แป๊บ แจก ID แจก ID นี่รีบจดเลยรีบจด รีบจดเอาเร็วๆรีบจด อีกอันนึงนะจ๊ะเป็นผับเป สามารถขับได้ขับเสร็จแล้ว ตรงนี้เลยจ้ะแจก ID จดรีบจดรีบจด เน้นย้ำต้องเป็นเกมซากุระเท่านั้นนะจ๊ะ แจกไปสอง ID แล้วนะ อย่าลืมไปเที่ยวกันนะ แจกไปเลยแจกไปเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ